นี่ลงทุนมาสามสิบ สามสิบกว่าล้าน
เอ้ยอย่ามาบอกต่ออย่ามาคุยต่อ
ระบบเสียงโดยเฉพาะเลยเสียงดีเสียงดังฟังชัด
อาจักล้านก็สร้างเขาบ่งึกเขาบ่งอดอก
ไม่ยัง
ปั๊บว่าถือใจข่อย
บ่ถึงใจยังไง
เพลงข่อยบ่หันมันเป็นแลนะ
แล่แล่แล่
ธรรมดาแลบัดนี้มันต้องวันวันวัน
เอามันก็มีเอฟเฟกต์อยู่เด้
ของ บ่มักบ่ข่อยมักเอโค
อยู่ใส่เอโคบ่มี
เพราะบ่ข่อยเอามาอยู่เนาะ
หุยอนุรักษ์ของเก่า
เอา
ไม่
เอามานำอยู่บ่
ไปเอามาตั้ง
เออเอามานำ
คือบ่ลองใส่เบิ่งของเจ้าของซะน่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
คันบ่ถือใจอยู่นี่
อ่า
ใจเย็นค่ะใจเย็นเย็นอ่ะเสียบปลั๊กคะแนนอ่ะเสียบเอ็กโคให้แน่เท้าเสียบไปล่ะ
เหยียบ เหยียบแล้วครับ
เสียบแล้วอ่ะ
ครับ
อ่ะ
เออเออเออเสียบแล้วเสียบแล้วอืม
เสียแล้วบ่ เราขอเพ่งขาเราขอร้องเดี๋ยวจังฟังเดี๋ยวจังฟัง
เออเออเดี๋ยว
เอาเสียแล้วบ่
เสียบแล้ว
แอคโคจังไหนมันสู่เอฟเฟกต์ได้ซุมือเนี่ยหมอลำใหญ่หมอลำหน่อยเขาใส่เอฟเฟกต์ทั้งนั้นเลย
แข่งกันกันดิตัวขันบอล
ลองความแตกต่าง
เออ
แข่งกันบ้างบ่
ของเฮาก่อน
อ่ะเอฟเฟกต์ก่อน
เจ้าเอฟเฟกต์ขอเอ็กโคอ่ะ
ฮัลโหล
ข่อยว่าไม่ลงสั่งเรา
เอาไม่ก็ได้ ฮัลโหล
สูงข่อยไปเลย ฮัลโหล
ล็อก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 
โอ้ย อันตะกี้เขาก็ใส่แนวนี่นะเนาะ
แมน
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ล็อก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 
มั่นใจนะคะ
โอ้ยโอ้ย
ฮัลโหล
ล็อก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 
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
สาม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 
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ห้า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 
อัน แอคโคเจ้าคือลำนาแท้
จังไงจังไรเอ็กโคขลำนา
เอาเจ้านับซีมันหอดหาผุนเนาะ
เอา นับหาอยู่ได้ล่ะคนนับไม่ใจแม่
คอยคือบ่ได้ยินอยู่เนี่ย
บ่ได้ยินกระสร้างเดี๋ยวเจ้าระบบเอ็กโคข่อยมัน
บ่
แสดงว่าอ่านใจกันออกปะนั่นน่ะ
ได้ยินอยู่ นี่
เอานับไหมนับไหม
นับไม่บอก
เออ
อะไรเราสักสัน
สาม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 
เอ็กโค
โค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 
กูเอาเงินก่อน
ก่อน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 
เออ ชุดดำสไปแดง
แดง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 
น่า
เออ
ขอบคุณหลานเดี๋ยวได้ดีก่อน
ลงมาไหม ว่าไหมว่าไหม
อะไรเราสักสันสิ
สี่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 
อะไรสักสี่
สี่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 
เห็นว่าจะไม่สีก้อนหอย
ห่วย
อะไรสักสี่
สี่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 
อะไรสักสี่
อีเท่าอัพปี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 
อันบางใดมันปรับเอ็กโคจะไหนจังว่าอีเถาอัปปีมันเนี่ย
มันก็เป็นน้ำเจ้าแล้วนับแต่หนึ่งหอดสี่เนาะน้ำอื่นไปยังบ่ว่าไป
เจ้าเคยว่าว่าเอา
โอ้ยที่กี้คอยอัดสปอร์ตขายพุ่นเนาะ
มืออาชีพ
มืออาชีพด้วยซ้ำไป
อาสปอร์ตขาย
อืม
ลองมาให้ฟังดู
เอาลอง
เจ้าขอลอง
เป็นตัวอย่าง
ฮัลโหล
กรุณาเปลี่ยนใหม่ด้วยครับ
เอาก็วางใส่
มันมีระบบพิเศษเตือน
โอ้ไม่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 
แอคโค
ฮัลโหล
ลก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 
พี่น้องจะได้พบกับ
อับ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 
นักร้องดังจากท็อปไลน์ไดมอนด์
ฮอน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 
พบกับนักร้องขวัญใจมหาชน
ฮอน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 
แม่มันนี่เธอห่อนเธอห้นมัน
เชิญพบกับ
อับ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 
เฉลิมพลมาลาคำ
ฮัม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 
ยานมุ่นอุ้ยปุยอยู่เด้อมือแลง ตอนเศร้าเขาแต่ง คำลงส่งโตบ่าวสาว
ยัง
ฮัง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 
ยังมีอีก พี่น้องจะได้พบกับ
อับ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 
เอามันกระดังอับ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 
ประมาณไม่เสียดหรอก
ก็ว่าก็ว่ามันเป็ดกินห้ำไหม
ระบบเสียงดีพี่น้องก็แล้วสนใจ
ที่เชิญพบกับ
อับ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 
ยิ่งยงยอดบัวงาม
ห้าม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 
จะอยู่ที่ไหนเห็นใครต่อใครเรียกผมวิลลี่พอผมยกมือชี้ดูเหมือนตอนรำตอนอายคืนจมูกดองดองเหมือนสรพงษ์เหลือเกินวันก่อนมีคนเอิญว่าอายเบิร์ดธงชัยแม่นบอ
บอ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 
ยัง
ฮัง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 
ยังมีอีก เชิญพี่น้องพบกับ
อับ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 
นักร้องขวัญใจคนแก่ ไกรสอนเหลืองศรี
ห่วย
โอ้ยข่อยว่าอย่าห้องตัวอย่าประกาศตัวนักร้องพวกนี้ ก็ฟังข่อยก็เสียวเลยแม่
เอาก็จะมาทักนักร้องท็อปไลน์ไดมอนด์เนาะ
เป็นน้ำเจ้าละปากว่องลวง
โอ้ยโอ้ยจังสิมันลองสระอีบ่ได้ดอก
ที่อันนักร้องเจ้าเสียงดีๆนี่มีอีกบ่
มันมีจังไงคะมันงันน่ะเสียงคนร้อยนะคะ
มึงนึงหัน
ขนาดเด็กน้อยอ้อมผ่านั่นน่ะ
โอ้ยชั่วเสียงพระเอกสิบ่ปานยังจีเนี่ย
โอ้ยเอาเอา ก็จะให้เจ้าเห็น เสียงพระเอกก็จะให้เจ้าเห็น
เจ้าได้แค่ฟอร์มกูจะฮะ บอยเอาขอขอขอฟังเสียงพระเอก
ขอฟังซะก่อน
จังเป็นมวนเนาะสู่ บ่ค่อยเจ็บสิตาย
อัน อันค่อยค่อยค่อยจะเห็นหน้า
เห็นหน้า
เออขอบังหน้าพระเอก
พี่น้องก็อยากเห็น
เบิ่งเลย
โอ้ย เขามาจากดินแดนที่ราบสูง เขามาด้วยใจรัก ที่เขา
อันผู้ใดมาขุดหลุมไว้
คุณ คุณลุงจะได้หน้าเวที
บ่
หาหัวมึง สีละตาบอด
พาค่อยย่างแน่
อันนี้
โอ้นักร้องตาบอด
ตาบอดอันห้องเพลงก็บอก กูบอกแล้ว ขายหน้าขายตาเพิ่นห้องเพลง
ตีกันเป็นตะเจ็บ
ห้องเพลงที่มึงถนัดที่สุดน่ะเข้าใจบ่
มองเห็นน้องเมีย นั่งเสีย
โอ้ยหาหัวมึงเอ้ย
โอ้ลันคอกูลันปด
ตายโลด สิมองเห็นน้องเมื่อจะได้มึงตาบอดมึงตาบอด
ไปพักกันยัง
มันนี่บ่ต้องร้องดอก
โอ้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว พายพายหยังเนี่ย พายหยังเนี่ย
โอ้ยกูนายคนตาดีถามคนตาบอดนะ
โอ้ย
ตาก็มีบ่เบิ่งเนาะเจ้า กูละเงิดง้อหม้อแตกก็ได้ ตามีแล้วบ่เบิ่งนะมาถามผู้บ่มีตา พายอย่าง ก็เบิ่งทำแม่บัด
ไม่หยังเลย
กล้องเข้าตัวนี้
พายหาที่แตกกี่บัดเนี่ย
เฮ้ย บ่พายสิได้ที่เอาวางไว้มันก็แล่นหนีทรวน
มันคือสีแลน
มันมีตีนเหรอ
โอ้ ตีนบ่เป็นตีนแนวแลนตีนแนวตั้ง
ฮะ
ตีนแนวตั้งบ่เป็นตีนแลน
ต่อมาก็ไม่เหตุผลที่มันมีตีนเนาะ
มาพวกมาหลายแต่ที่เขาเนี่ยไหม
ไม่ไม่เขาหนักตึง
ข้าวเหนียว
หูอยู่ดอก
เอาไหมอ่ะ
ยายหูอยู่ตูเป็นหยังคือห่อเขามาแม่นบ่
ครับ
ยายหูว่าตูต้องเอามากินกับมกหม่ำแน่นอน
ตายเด้อแม่ โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยบอกเดี๋ยว
เลียนลืดเลียนลืดวันนึง
ปากกระสงไทยยุมกหม่ำหมดเนี่ย
ว่ามันคูบกบเว้ย
คือ โอ้ แม่นเบิดบ่เนี่ย
หืม
แม่นเบิดบ่เนี่ย
อยู่บ้านไล่กว่านี้
โอ้
ก็จะเฮ็ดจังซี่ก็บอกล่วงหน้าได้ได้ โอ้ยดังเบิบกูจุกน้อยเลยเว้ย ขอน้ำกินแน่ ขอน้ำกินแน่
น้ำบ่มี
ขอจุกเลยบัด
ก็ไม่ได้กินน้ำยากดอก
แต่ละรางวัลที่คอยได้ดัน
โอ้ออกมาก็จะเอารางวัลหล่นไหล
โอ้ยก็เอาละตัวผู้ใดเข้าไปก็ถือเป็นปุ้มเป็นโงนผู้ใด
บ่ยาก
เจ้านี้เจ้าหูว่าเขาออกไปอยู่เนี่ย
เข้าเว้า
เจ้าเอา โอ้ย
เขาเว้า
เขาได้ยินเขาเว้า ไม่อยากก็ขอยากได้ดอกไม้น่ะเอานี่ยายเสียวให้ดอกกุหลาบน่ะ
บ่อยากได้ดอกกุหลาบ
บ่อยากได้ดอกกุหลาบมึงสิเอาหยังสั่น
อยากได้ดอกบัวนั่น
นั่น
มึงสิเอาจักดอก
เอาหลายดอกอยู่ดู จื้ออยากได้ดอกบัวเนาะ อยากได้ดอกนั้น อยากได้ดอกนี้ จื้นอยากได้โอ้ยอยากได้โอ้ยอยากได้
โอ้ย
อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้ อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้ อยากได้กะละแมนดอกบัว
อยากได้มึงลงไปเอา ช่างเลย
เอาคือบ่มีน้ำ
มันมีน้ำแล้วมึงลอยบกตอนนั้น
วะ
พากันเฮ็ดหยังวะเนี่ย
ตุตุควายเล่นหนังตัว
เล่นหนัง
เออ
แสดงหนัง
แสดงหนัง
หนังเรื่องหยัง
เรื่องแยมพัง <laughs> แยมคำตะกร้านี่นะ
บ่มีดอกแหยมคำตะกร้านั่น
โอ้ยก็มีแล้วคันจนบ่มีก็สิเว้าดิ
แหยมเจ้าโสธร
เขาบ่ได้อยู่ยโสเนาะ
นั่น
ก็เป็นพระเอกคุณเด้คนเล่นหนัง
เออจังว่าเขาว่าอยู่อันบทบาทการเล่นหนังนี่แน่นอน
แน่นอน
เออเคยเคยเล่นหนังอยู่
เคยเล่น
โอ้เล่นเป็นพระเอก
เป็นพระเอกคุณได้
โอ้เป็นดารานำ
ดารานำก้นเข่านะ
เอาก็นำก้นเขา
มันออกก่อนบ่ได้
เป็นหยัง
บ่เห็นหุ่งเนี่ย
โอ้เคยเคยเล่นเป็นพระเอก
เคยเล่นเป็นพระเอกนะ
เออเรื่องหยังเรื่องหยังเอา
อันเรื่องหยังเจ้าสิไปถามมันเห็นหยังอ้าว
เอาเอาเรื่องอะไรสั่น
มึงต้นหาตาตามันเป็นหยัง บักนี่มันต้องเล่นหนังเรื่อง ไอ้บอดสนิท
แม่นบ่
บ่เล่นเด้อเรื่องนั้นมันเล่นยากได้
เจ้าเล่นเรื่องอะไรสั่น
ไปเล่นเรื่องโอ้ยอยากเห็นหุ่งเด้